ข่าวด่วน กองทัพกัมพูชาส่งทหารลอบเข้าประชิดชายแดนไทยกลางดึก หน่วยข่าวกรองไทยจับตาใกล้ชิด รู้ความเคลื่อนไหวหมดแล้ว สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงนี้มีความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากังวล ล่าสุดมีรายงานด่วนว่ากองทัพกัมพูชาได้ลอบส่งกำลังพลจำนวนมาก เคลื่อนที่ผ่านป่าในเวลากลางคืน มุ่งหน้าเข้ามาประชิดบริเวณแนวชายแดนฝั่งไทย โดยเฉพาะพื้นที่สำคัญอย่างปราสาทตาเมืองธม จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไทยมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ หน่วยข่าวกรองไทย โดยเฉพาะกองทัพภาคที่ 2 และหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้อง ได้มีการจับตาความเคลื่อนไหวของกัมพูชาอย่างใกล้ชิดในทุกฝีก้าว โดยจากข้อมูลที่เปิดเผยล่าสุด ยืนยันว่าฝ่ายไทยสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้ตั้งแต่ต้น พร้อมทั้งสามารถระบุพิกัดการตั้งกำลังพล จำนวนทหาร ลักษณะอาวุธที่นำเข้ามา ตลอดจนรายละเอียดสำคัญเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ใหม่ ที่กัมพูชาได้รับมาจากต่างประเทศแล้ว เช่นปืนใหญ่ จากประเทศจีน ที่ถูกนำมาติดตั้งกระจายตามแนวชายแดนเพื่อเสริมกำลัง อดีตทหารพรานชื่อดังจากหน่วยรบพิเศษค่ายปักธงชัย เปิดเผยคลิปหลักฐานสำคัญ ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่บันทึกโดยทหารกัมพูชาเอง ซึ่งในคลิปปรากฏภาพชัดเจนว่ามีกำลังทหารจำนวนมาก ฝ่าป่าในเวลากลางคืน มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณใกล้กับปราสาทตาเมืองธม ซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของไทย การเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเพียงการลาดตระเวนธรรมดา แต่เป็นการเคลื่อนพลในลักษณะของการประจันหน้าและประชิดแนวชายแดน อย่างมีนัยสำคัญ การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีลักษณะคล้ายกับการส่งสัญญาณเชิงจิตวิทยา เพื่อให้ฝ่ายไทยรับรู้ว่ากัมพูชาพร้อมเผชิญหน้าหรือเปิดฉากการปะทะเมื่อมีโอกาส โดยไม่ใช่แค่การปฏิบัติการตามปกติในพื้นที่เท่านั้น จากคำให้สัมภาษณ์ของระบุชัดว่าหน่วยข่าวกรองไทยไม่ได้นิ่งนอนใจกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เพราะข้อมูลเชิงลึกที่ได้รับจากสายข่าวและระบบการเฝ้าระวังทันสมัยทำให้ฝ่ายไทยสามารถระบุได้หมดว่าทหารกัมพูชาแต่ละหน่วยตั้งอยู่ที่พิกัดไหน มีจำนวนเท่าใด มีอาวุธยุทโธปกรณ์ประเภทใดบ้าง นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่ากัมพูชาได้เสริมกำลังด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ เช่นปืนใหญ่ขนาดใหญ่ที่เพิ่งจัดซื้อจากประเทศจีน รวมถึงมีการเสริมกำลังด้วยระบบยิงระยะไกล และการวางแนวป้องกันซับซ้อนหลายชั้นตามแนวชายแดนฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของไทย แม้ฝ่ายไทยจะรู้อย่างละเอียดถึงการกระทำเหล่านี้ แต่ก็ยังคงไม่แสดงท่าทีตอบโต้ในทันที เพื่อหลีกเลี่ยงการยั่วยุและรักษาเสถียรภาพของชายแดนเอาไว้จนกว่าจะมีความจำเป็นสูงสุด ทหารไทยยุคใหม่ พร้อมรบเต็มร้อย ดีกว่าช่วงปีพุทธศักราช 2554 หลายเท่า เขาเปิดเผยเพิ่มเติมว่าสถานการณ์ปัจจุบันแตกต่างจากช่วงปีพุทธศักราช 2554 อย่างมีนัยสำคัญ เพราะในปีนั้นไทยมีเพียงกำลังพลดูแลพื้นที่สำคัญไม่กี่หน่วยเท่านั้น และทางการไทยในเวลานั้นไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องเกิดสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในปีนี้กองทัพภาคที่ 2 ได้มีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ทุกหน่วย ไม่ว่าจะเป็น หน่วยเคลื่อนที่เร็วที่สามารถเข้าพื้นที่ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หน่วยรถถังพร้อมปฏิบัติการสนับสนุนภาคพื้นดิน หน่วยปืนใหญ่ เตรียมยิงสนับสนุนและทำลายเป้าหมายในระยะไกล หน่วยลาดตระเวนพิเศษที่ทำหน้าที่ตรวจการลึกเข้าไปในแนวเขตศัตรู ทั้งหมดนี้พร้อมรบ 100% และสามารถรับมือได้ทันทีหากมีคำสั่ง โดยปัจจุบันกองทัพมีระบบสื่อสารและการเคลื่อนย้ายที่รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่า พร้อมทั้งมีการประสานงานระหว่างเหล่าทัพอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แนวป้องกันที่กัมพูชาตั้งไว้บริเวณชายแดนไทย จากข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผย กัมพูชาได้เสริมแนวป้องกันตามแนวชายแดนไทยอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการตั้งกำลังตามพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เช่นรอบๆปราสาทตาเมืองธม ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถควบคุมเส้นทางเข้าออกชายแดนได้ โดยแนวป้องกันที่เขมรตั้งขึ้นนั้นมีทั้งการวางแนวลวดหนามและกับระเบิด เพื่อสกัดกั้นการรุกคืบของฝ่ายตรงข้าม การสร้างบังเกอร์และหลุมหลบภัยถาวร ที่ใช้วัสดุแข็งแรง เช่นคอนกรีตเสริมเหล็ก ผสมผสานกับการพรางตัวด้วยวัสดุธรรมชาติ การกระจายกำลังพลอย่างมีกลยุทธ์ เน้นการตั้งจุดสกัดตามเส้นทางเดินป่า และเส้นทางลำเลียงที่คาดว่าทหารไทยอาจใช้ การติดตั้งปืนกลหนักและปืนใหญ่เบา ไว้ตามแนวสูง เพื่อควบคุมพื้นที่โดยรอบ และเตรียมพร้อมยิงตอบโต้ในกรณีมีการเผชิญหน้า การตั้งจุดสังเกตการลับ ด้วยการใช้กล้องตรวจการในเวลากลางคืน และโดรนบินต่ำเพื่อจับตาความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทย การขุดคูเพลาะและแนวรบแบบซ้อนชั้น เพื่อให้สามารถสู้รบยืดเยื้อได้หากเกิดการปะทะจริง จากการวิเคราะห์แนวป้องกันที่กัมพูชาตั้งไว้ในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการเตรียมพร้อมในระดับที่สูงกว่าปกติ และมีการประสานงานระหว่างทหารประจำการกับกองกำลังกึ่งทหารอย่างใกล้ชิดด้วย ศักยภาพของปืนใหญ่จีนที่กัมพูชานำเข้ามาติดตั้งแนวชายแดน หนึ่งในจุดที่น่ากังวลคือการที่กัมพูชาได้นำปืนใหญ่รุ่นใหม่ จากจีนมาติดตั้งบริเวณแนวชายแดน การวิเคราะห์จากหน่วยข่าวกรองไทยพบว่าปืนใหญ่ที่นำมาติดตั้งมีคุณสมบัติดังนี้ ปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตรรุ่นใหม่ คล้ายกับ PLZ-07 ของจีน เป็นปืนใหญ่เบาที่มีความคล่องตัวสูง ระยะยิงไกลกว่า 20 กิโลเมตร สามารถยิงครอบคลุมพื้นที่แนวปะทะและเข้าไปถึงฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามได้ การใช้กระสุนหลากหลายชนิด เช่นกระสุนระเบิดแรงสูง กระสุนแตกสะเก็ด และกระสุนสองวิถี เพิ่มความยืดหยุ่นในการสู้รบ ระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงระยะไกล การติดตั้งพร้อมระบบเรดาร์ค้นหาเป้าหมาย เพื่อสามารถตอบโต้ได้ทันทีหากถูกยิงโจมตีก่อน การเคลื่อนย้ายด้วยยานเกราะล้อยางทำให้สามารถเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็วตามภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้ การนำปืนใหญ่จีนรุ่นใหม่นี้เข้ามาทำให้กองทัพกัมพูชามีศักยภาพในการรบระยะไกลมากขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนสมดุลกำลังรบตามแนวชายแดนจากเดิมที่ฝ่ายไทยได้เปรียบด้านอาวุธไกล บทวิเคราะห์ความพร้อมรบของไทยกัมพูชาในปัจจุบัน ด้านกัมพูชา มีการเสริมกำลังต่อเนื่องทั้งในเชิงจำนวนและคุณภาพของอาวุธ ได้รับการสนับสนุนจากจีนทั้งด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และการฝึก มีความได้เปรียบในด้านการควบคุมพื้นที่แนวปะทะที่เป็นป่าเขา แต่ขาดประสบการณ์การสู้รบขนาดใหญ่จริง และระบบบัญชาการยังมีข้อจำกัดเรื่องการประสานงาน ด้านไทย มีกำลังพลคุณภาพสูงจากกองทัพภาคที่ 2 ที่มีประสบการณ์ตรงจากการปะทะชายแดนและการปฏิบัติการใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ มีระบบอาวุธที่เหนือชั้นกว่า เช่นปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร ระบบเรดาร์ตรวจจับเป้า ระบบยิงอัตโนมัติ การสื่อสาร การบัญชาการ และการสนับสนุนทางอากาศเหนือกว่ากัมพูชาหลายเท่าตัว ไทยได้เตรียมหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ซึ่งพร้อมโจมตีและถอนตัวในเวลาอันสั้น เพื่อลดการสูญเสีย แม้กัมพูชาจะเสริมกำลังอย่างเห็นได้ชัด แต่หากเกิดการสู้รบจริง ไทยยังคงได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธี แต่การปะทะจะหลีกเลี่ยงความสูญเสียได้ยาก เพราะพื้นที่ชายแดนเป็นป่าเขาซึ่งเหมาะกับการซุ่มโจมตีและการรบแบบกองโจร ซึ่งกัมพูชามีความถนัดอยู่พอสมควร วิเคราะห์ว่าทำไมกัมพูชาจึงเคลื่อนไหวช่วงนี้ การที่กัมพูชาเริ่มเคลื่อนไหวเสริมกำลังตามแนวชายแดนในช่วงเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีปัจจัยหลายอย่างที่ผลักดัน ได้แก่ 1. เปลี่ยนผ่านอำนาจภายในกัมพูชา หลังจากสมเด็จฮุนเซนลงจากตำแหน่ง และส่งต่ออำนาจให้กับลูกชายคือฮุนมาเน็ต รัฐบาลใหม่ต้องการแสดงความเข้มแข็ง เพื่อยืนยันอำนาจและสร้างความชอบธรรมทางการเมือง 2. กระตุ้นความรู้สึกชาตินิยมภายในประเทศ การเคลื่อนไหวชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกับไทย เช่นปราสาทพระวิหารหรือพื้นที่ทับซ้อน เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ใช้ปลุกกระแสชาตินิยม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน เช่นปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวและความไม่พอใจของประชาชน 3. การสนับสนุนจากจีน กัมพูชามีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในแง่การทหารและเศรษฐกิจ การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงอาจมีแรงหนุนเบื้องหลังจากจีน เพื่อทดสอบขีดความสามารถของไทย และสร้างแรงกดดันในระดับภูมิภาค ไทยถือว่าอยู่ใกล้สหรัฐมากกว่ากัมพูชาในเชิงยุทธศาสตร์ 4. การตอบโต้การเคลื่อนไหวของไทย ไทยเองมีการเคลื่อนกำลังตามแนวชายแดนภาคอีสานบางส่วน เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ภูมิภาค เช่นการซ้อมรบกับสหรัฐและประเทศพันธมิตร ในโครงการคอปราโก ทำให้กัมพูชามองว่าจำเป็นต้องเคลื่อนไหวเพื่อสร้างสมดุล กล่าวได้ว่า กัมพูชาไม่ได้เคลื่อนไหวเพียงเพื่อปกป้องอธิปไตยเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงสัญลักษณ์ทั้งภายในประเทศและต่อเวทีระหว่างประเทศ สถานการณ์การเมืองภายในกัมพูชาในปัจจุบันมีความอ่อนไหวสูง แม้การถ่ายโอนอำนาจจากฮุนเซนไปสู่ฮุนมาเน็ต จะดูราบรื่นภายนอก แต่จริงๆ แล้วมีปัญหาเรื้อรังหลายประการ เช่น ปีกเก่าใหม่ ในกองทัพ กองทัพกัมพูชาประกอบด้วยนายพลที่จงรักภักดีต่อฮุนเซนมายาวนาน กับนายทหารรุ่นใหม่ที่ใกล้ชิดฮุนมาเน็ต การแตกแยกทางสายบังคับบัญชานี้ทำให้รัฐบาลใหม่ ต้องพยายามรวมศูนย์อำนาจกองทัพ ด้วยการผลักดันกิจกรรมทางทหาร เพื่อสร้างภาพความเป็นเอกภาพ เศรษฐกิจชะลอตัวและการว่างงาน หลังโควิด เศรษฐกิจกัมพูชาเติบโตช้าลงอย่างมาก โดยเฉพาะในภาคการส่งออกและการท่องเที่ยว ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชน และความกลัวต่อการชุมนุมทางการเมือง แรงกดดันจากฝ่ายค้านและชุมชนระหว่างประเทศ แม้ว่าพรรคฝ่ายค้านจะถูกปราบปรามไปมาก แต่ความไม่พอใจยังคงมีอยู่ใต้ดิน การสร้างประเด็นปกป้องแผ่นดิน ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจ และตอกย้ำรัฐบาลใหม่ ความต้องการแสดงบทบาทในภูมิภาค รัฐบาลฮุนมาเนตต้องการให้ประชาคมโลกเห็นว่ากัมพูชาเป็นผู้เล่นหลัก ทางภูมิรัฐศาสตร์ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่ประเทศเล็กๆที่ไร้อำนาจ ดังนั้นการเสริมกำลังตามแนวชายแดนจึงเป็นหนึ่งใน เครื่องมือทางการเมืองที่รัฐบาลกัมพูชาใช้อย่างแยบยลเพื่อเสริมความมั่นคงภายใน และเสริมภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศ ยุทธศาสตร์การตอบโต้ของไทย หากมีการปะทะจริง ไทยมีความพร้อมในการตอบโต้หลายระดับ โดยมีการวางยุทธศาสตร์ไว้เป็นขั้นตอน ดังนี้ การตั้งแนวรับเชิงรุก Active Defense ไม่เน้นตั้งรับเฉยๆ แต่จะตั้งแนวป้องกันเชิงลึก เช่นบังเกอร์หลบภัย เส้นทางลำเลียงเสบียง และศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ได้ พร้อมกับจัดกำลังหน่วยรบพิเศษ และทหารราบเคลื่อนที่เร็วเข้าเสริม การควบคุมพื้นที่สูง High Ground Dominance ไทยมีประสบการณ์ในการรบในพื้นที่ภูเขา เช่นการสู้รบตามแนวเทือกเขาพนมดงรักถึงเขตเทือกเขาตะนาวศรี การยึดจุดสูงจะทำให้สามารถควบคุมเส้นทางเคลื่อนกำลังของฝ่ายตรงข้ามได้ การใช้ปืนใหญ่ระยะไกลสกัดการรุก ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตร พร้อมระบบเรดาร์หาเป้าและ UAV สำรวจเป้าหมาย ทำให้ไทยสามารถระดมยิงสกัดข้าศึกที่พยายามบุกเข้ามาได้อย่างแม่นยำ การใช้กำลังทางอากาศเสริม ฝูงบินโจมตีเบา เช่น F-5 Super Tigris หรือเฮลิคอปเตอร์จู่โจม UH-60 Black Hawk และ AH-1F Cobra สามารถให้การสนับสนุนภาคพื้นได้ทันทีหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน การทำลายเส้นทางเสบียง Interdiction Operations หากการสู้รบยืดเยื้อ ไทยจะดำเนินยุทธศาสตร์ตัดเส้นทางลำเลียงเสบียง น้ำมัน และกำลังเสริมของกัมพูชา เพื่อทำให้กองกำลังฝ่ายตรงข้ามขาดการสนับสนุนและหมดกำลังรบในที่สุด การเจรจาภายใต้ความเหนือกว่า ไทยมีแนวโน้มใช้ยุทธศาสตร์ แข็งนอก อ่อนใน คือแสดงศักยภาพการรบเต็มที่ แต่เปิดทางให้มีการเจรจาผ่านกลไกระหว่างประเทศ เช่นอาเซียนหรือสหประชาชาติ เพื่อป้องกันความเสียหายระยะยาว โดยรวม ไทยไม่ประสงค์เปิดศึกใหญ่ แต่หากจำเป็นไทยมีศักยภาพในการควบคุมสถานการณ์ และบีบให้ศัตรูยุติการสู้รบ ได้ภายในระยะเวลาไม่นานนัก เปิดข้อมูลลับ อาวุธใหม่จากจีนของกัมพูชาที่สร้างความฮือฮา มีอะไรบ้างและน่ากังวลแค่ไหน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การเคลื่อนไหวทางทหารของกัมพูชาเริ่มกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้าน และนักวิเคราะห์ความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มีรายงานว่า กัมพูชาได้เร่งพัฒนาและปรับปรุงศักยภาพของกองทัพตนเอง ด้วยการจัดซื้อหรือรับมอบอาวุธทันสมัยจากจีนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาวุธเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ของใหม่ แต่ยังถือเป็นระบบที่มีความทันสมัย และมีพลังทำลายล้างสูง สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของกองทัพกัมพูชาจากระดับท้องถิ่น เป็นกองกำลังที่สามารถดำเนินการเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ จะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกองทัพกัมพูชา สำรวจบทบาทของจีนในฐานะผู้สนับสนุนหลัก วิเคราะห์ประเภทของอาวุธที่กัมพูชาได้รับ ตลอดจนชวนตั้งคำถามว่า ประเทศไทยควรมีท่าทีอย่างไรต่อการพัฒนาอย่างรวดเร็วนี้ในประเทศเพื่อนบ้าน ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกัมพูชากับจีน มากกว่าแค่พันธมิตร กัมพูชาและจีนมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยาวนานในหลายมิติ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการทหาร ซึ่งความสัมพันธ์นี้ได้เติบโตขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ช่วงหลังสงครามเย็น โดยจีนได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือพัฒนาศักยภาพของกองทัพกัมพูชาอย่างเป็นระบบ ในทางปฏิบัติจีนได้ให้ความช่วยเหลือผ่านหลายช่องทางได้แก่ การสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ จีนจัดหาอาวุธให้กัมพูชาทั้งแบบขายในราคาต่ำกว่าตลาด หรือมอบให้โดยไม่มีค่าตอบแทน ซึ่งรวมถึงระบบจรวด ปืนใหญ่ โดรนลาดตระเวน และเทคโนโลยีสื่อสาร การฝึกอบรมกำลังพล เจ้าหน้าที่ทหารกัมพูชาจำนวนมากได้รับการฝึกในประเทศจีน ทั้งในระดับยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร รวมถึงฐานทัพเรือที่เมืองเรียม เรียมเนวัลเบส ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยใช้ทุนจากจีน ซึ่งเป็นประเด็นที่ก่อให้เกิดความกังวลในระดับภูมิภาค โดยเฉพาะต่อสหรัฐ ความสัมพันธ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการถ่ายโอนเทคโนโลยีทางทหาร แต่ยังสะท้อนถึงการจัดวางพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอาจส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ในระยะยาว ทำไมจีนถึงให้อาวุธหรือขายในราคาถูก คำตอบที่แท้จริงคืออิทธิพล แม้ภายนอกจะดูเหมือนว่าเป็นความช่วยเหลืออย่างไม่มีเงื่อนไข แต่ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ ทุกสิ่งล้วนมีต้นทุนและผลตอบแทน จีนไม่ได้ส่งอาวุธให้กัมพูชาเพราะใจดี แต่เป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์เพื่อขยายอิทธิพลของตนในภูมิภาค ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญดังนี้ 1. การควบคุมเชิงยุทธศาสตร์ การที่กัมพูชาใช้อาวุธจีนเป็นหลักหมายความว่า ระบบการฝึก การซ่อมบำรุง และการจัดการล้วนผูกกับเทคโนโลยีของจีน หากเกิดความขัดแย้งหรือวิกฤต จีนสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกทางการทหารของกัมพูชาได้ง่ายขึ้น จีนอาจสามารถใช้อิทธิพลในการกำหนดทิศทาง หรือจำกัดการใช้กำลังของกัมพูชาได้ 2. การขยายอิทธิพลทางการเมือง อาวุธเป็นเครื่องมือในการซื้อใจผู้นำ กัมพูชามีแนวโน้มสนับสนุนนโยบายต่างประเทศของจีนในเวทีระหว่างประเทศ เช่นเรื่องทะเลจีนใต้ จีนอาจใช้ความสัมพันธ์กับกัมพูชาเป็นฐานเสียงในประชาคมอาเซียน เพื่อถ่วงดุลเสียงจากประเทศที่ไม่เห็นด้วยกับตน 3. การเข้าถึงทรัพยากรและโครงการลงทุน กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าร่วม Belt and Road Initiative ของจีน ทำให้จีนสามารถลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเหมืองแร่ขนาดใหญ่ในกัมพูชาได้ง่ายขึ้น การผูกมิตรผ่านการทหารช่วยลดแรงต่อต้านในระดับนโยบาย ดังนั้นแม้กัมพูชาจะได้รับอาวุธทันสมัย แต่ต้นทุนที่แฝงอยู่คือความเป็นอิสระในเชิงนโยบายและอธิปไตยในระยะยาว อาวุธใหม่ของกัมพูชาเสริมแกร่งกองทัพด้วยอานุภาพทำลายล้างขั้นสูง ระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 300 มิลลิเมตร พลังทำลายล้างสูงระดับยุทธศาสตร์ PHL-03 ถือเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง Multiple Launch Rocket System MLRS ที่ทรงอานุภาพและทันสมัยที่สุดระบบหนึ่งของจีน ได้รับการพัฒนาต่อยอดจาก BM-30 Smerch ของรัสเซีย แต่มีการปรับปรุงให้มีความแม่นยำมากขึ้น รวมถึงเพิ่มระยะยิงและความสามารถในการบูรณาการกับระบบควบคุมการยิงยุคใหม่ ซึ่งทำให้กลายเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่น และอันตรายในสนามรบอย่างมาก คุณสมบัติเด่น พิสัยการยิงที่ไกลถึง 150 กิโลเมตร ทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ลึกเข้าไปในอาณาเขตของประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างง่ายดาย หากติดตั้งอยู่ในจังหวัดใกล้ชายแดนเช่นพระตะบอง เสียมราฐ หรือแม้แต่ในบางจุดของจังหวัดโพธิสัตว์ ก็สามารถยิงเข้าสู่จังหวัดในภาคตะวันออกของไทย เช่นสระแก้ว บุรีรัมย์ หรือสุรินทร์ได้อย่างสบาย ยิงได้พร้อมกันหลายลูก หนึ่งแท่นยิงสามารถบรรทุกจรวดได้สูงสุด 12 ลูก และสามารถยิงพร้อมกันได้ภายในไม่กี่วินาที สร้างพลังทำลายล้างเป็นวงกว้างเทียบเท่ากับการทิ้งระเบิดโดยเครื่องบินทิ้งระเบิดหนัก หัวรบหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแบบคลัสเตอร์ที่กระจายลูกระเบิดย่อยจำนวนมาก ในพื้นที่เป้าหมาย หัวรบเจาะเกราะสำหรับทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือยานเกราะของศัตรู หรือแม้แต่หัวรบติดไฟที่สามารถก่อให้เกิดเพลิงไหม้ในพื้นที่ป่าและหมู่บ้าน ผสานกับระบบสมัยใหม่ สามารถใช้งานร่วมกับโดรนลาดตระเวนหรือ UAV เพื่อล็อกเป้าหมาย และเรดาร์ตรวจการเพื่อคำนวณพิกัดการยิง ทำให้ PHL-03 เป็นเครื่องยิงจรวดที่สามารถปฏิบัติภารกิจในรูปแบบยิงแม่นยำสูง ไม่ใช่แค่ยิงกวาดแบบสุ่มเหมือน MLRS รุ่นเก่า ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ การที่กัมพูชามีระบบนี้ไว้ในครอบครอง หมายความว่าพื้นที่ชายแดนไทย โดยเฉพาะภาคตะวันออกจะตกอยู่ในรัศมีการโจมตีทันที โดยไม่ต้องรุกล้ำพรมแดน นับเป็นความท้าทายทางความมั่นคงที่ไทยต้องประเมินอย่างจริงจัง ระบบจรวดไท 90B 122 มิลลิเมตร เครื่องยิงจรวดต้นทุนต่ำแต่สร้างผลกระทบสูง ไท 90B เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบเบาขนาด 122 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นรุ่นที่จีนพัฒนาขึ้นจากต้นแบบของ BM-21 แกรของรัสเซีย โดยออกแบบมาให้เป็นระบบสนับสนุนเพลิงสำหรับแนวหน้าของกองทัพภาคพื้นดินในราคาที่ประหยัดแต่มีประสิทธิภาพสูง คุณสมบัติเด่น ยิงกวาดพื้นที่ได้รวดเร็ว หนึ่งแท่นยิงสามารถบรรทุกจรวดได้มากถึง 40 ท่อ ยิงต่อเนื่องได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ครอบคลุมพื้นที่หลายร้อยตารางเมตร เหมาะสำหรับการปิดล้อมหรือสกัดการเคลื่อนกำลัง ใช้ในยุทธวิธียิงกวาดล่วงหน้า เพื่อสกัดหรือทำลายหน่วยทหารของศัตรูก่อนที่จะเคลื่อนเข้ามาถึงแนวรบ ต้นทุนต่ำ มีค่าใช้จ่ายต่อหัวรบต่ำมาก เมื่อเทียบกับระบบจรวดแบบนำวิถี ทำให้สามารถผลิตและใช้งานได้ในปริมาณมาก ง่ายต่อการบำรุงรักษา ใช้งานง่าย ซ่อมบำรุงได้ในระดับกองพันหรือกองพล เหมาะกับการทำสงครามในภูมิประเทศแบบกัมพูชา สร้างผลทางจิตวิทยา การระดมยิงเป็นชุดใหญ่ สร้างเสียงกึกก้องและควันไฟที่หนาทึบ ทำให้เกิดแรงกดดันและความหวาดกลัวในหมู่ทหารฝ่ายตรงข้าม แม้จะไม่ได้มีความแม่นยำสูงก็ตาม การใช้งานจริง ระบบนี้อาจไม่ใช่อาวุธที่แม่นยำระดับจุดเป้าหมาย แต่ในบริบทของสงครามแนวรบหรือสงครามแบบกดดันแนวชายแดน มันคืออาวุธที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ปืนใหญ่อัตราจร SH-1 155 มิลลิเมตร ปืนใหญ่สมัยใหม่บนล้อเคลื่อนที่เร็ว SH-1 เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่ติดตั้งบนรถบรรทุกขนาดใหญ่ ซึ่งจีนพัฒนาเพื่อให้เป็นระบบที่สามารถยิงได้ไกล เคลื่อนที่รวดเร็ว และใช้งานได้ในภูมิประเทศที่ยากต่อการเข้าถึงเช่นป่าดิบหรือภูเขา ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศของกัมพูชา คุณสมบัติเด่น ใช้กระสุนแบบ GPS กระดิษหมายถึงกระสุนแต่ละนัดสามารถกำหนดพิกัด GPS เป้าหมายได้ล่วงหน้า ทำให้สามารถโจมตีจุดยุทธศาสตร์ เช่นสนามบิน คลังเสบียง หรือฐานบัญชาการได้อย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงดิจิทัล มีเรดาร์ในตัวที่ใช้ในการคำนวณมุมยิง และพิกัดเป้าหมาย ทำให้ลดเวลาในการเตรียมการยิงและเพิ่มความแม่นยำ ยิงแล้วเคลื่อนที่ทันที เป็นคุณสมบัติที่สำคัญ เพราะการอยู่กับที่นานเกินไปจะทำให้โดนโต้กลับได้ ระบบนี้สามารถยิงเสร็จภายในไม่กี่นาทีแล้วเคลื่อนที่ไปยังจุดใหม่ ลดโอกาสที่จะถูกโจมตีต่อ ความคล่องตัวสูง ใช้ระบบเคลื่อนที่แบบล้อ ไม่ใช่สายพาน ทำให้วิ่งได้เร็วบนถนนและทางวิบาก เหมาะสำหรับการรุกคืบเร็วหรือการเคลื่อนที่ในแนวป่า ข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ SH-1 ช่วยให้กัมพูชาสามารถมีปืนใหญ่ ที่มีระยะยิงไกลกว่ารถถังทั่วไป แต่ยังคงสามารถใช้งานได้ในภูมิประเทศที่ซับซ้อน โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนหรือแนวภูเขาที่มีความเปราะบาง คำถามที่หลายคนสงสัยไทยควรกังวลหรือไม่ แม้ว่าสถานการณ์ไทยกัมพูชาในปัจจุบันจะอยู่ในสภาพ ความสัมพันธ์ปกติทางการทูต แต่ความจริงที่ไม่อาจมองข้ามได้คือ การพัฒนากองทัพของกัมพูชาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เป็นไปอย่างรวดเร็วและชัดเจน โดยเฉพาะการได้รับอาวุธทันสมัยจากจีนอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่น่าจับตา พื้นที่ชายแดนยังคงเปราะบาง เช่น บริเวณเขาพระวิหาร ปราสาทตาเมืองธม หรือแนวป่าใกล้จังหวัดศรีสะเกษ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ซึ่งเคยเป็นพื้นที่พิพาทในอดีต ยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างสมบูรณ์ ยังคงเสี่ยงต่อความเข้าใจผิด หรือการปะทะขนาดเล็กได้เสมอ อิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นในกัมพูชา จีนเป็นผู้สนับสนุนทางทหารรายใหญ่ที่สุดของกัมพูชาในปัจจุบัน ส่งมอบอาวุธ ระบบเรดาร์ ฐานทัพ และเทคโนโลยีทันสมัย ทำให้เกิดคำถามว่า หากเกิดความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐ หรือพันธมิตร เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือแม้แต่ไทย กัมพูชาจะยืนอยู่ฝั่งใด ข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชา ด้วยระบบจรวดระยะไกลอย่าง PHL-03 ที่ติดตั้งในจังหวัดชายแดน การโจมตีสามารถกระทำได้ทันทีในเวลาไม่กี่นาที โดยไม่ต้องส่งกองกำลังเข้าสู่พื้นที่ชายแดนจริง นั่นทำให้ไทยต้องเร่งเสริมระบบเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศ และแผนตอบโต้ทันทีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทูตกับกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ทวิภาคีที่มีความซับซ้อน ทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์ ความมั่นคง ชายแดน วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ การรักษาความสัมพันธ์อันดีและการเสริมสร้างความร่วมมือในหลายมิติ จึงเป็นสิ่งที่ไทยควรดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อหลีกเลี่ยงความตึงเครียดในอนาคต